ได้ข่าวว่ามีฟังก์ชันใหม่ขอลองพี่ผู้ช้างหน่อยซิว่าเซลฟี่มันจะเป็นยังไง งงงงุย เดี๋ยวถ่ายสักแชทเอาไปฝากอิงดีกว่า อิงมันชอบพี่ฉางนะคะทุกคน นี่ ติดคอร์ดส่งให้น้อง อ่ะเดี๋ยวดันพับไปทำอย่างอื่นแหละไออิงยังคงไม่น่าตื่นหรอกไม่น่าเห็น
ทำไมพี่อูฉางก็ทำมือแบบนี้อะพี่ หล่อมาก รู้
A few moments later.
เฮ้ยพี่ พี่อูฉางน่ารักมากเลยพี่เห็นพี่เห็นมือรูปหัวใจที่เขาทำไหม หนูอยากจะเอามือไปต่อหัวใจกับเขา
ไปทำชิบอะไรที่นี่เนี่ย มองหาร้านเติมเกมอยู่กันเหรอ รันขอแนะนำ Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Identity ไฟว์ บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น มาตอนนี้ก็มาอยู่กับแมงมุมหันษาใน skin วันคริสต์มาส All I want for Christmas is your ass เรารู้ว่ามีคนเกิดบ้านเล็กค่ะ เราจะลังเดินกระเสือกกระสนไปนะคะ ขออนุญาตดู เอ้ยขออนุญาตเป็นฟาโรห์ได้หรือเปล่า ขอคนดีๆ อาจจะมีคนดักไม้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แบบฟาโรห์เลยดิจริงตีดักไม้หนึ่งทีไม่อยู่ ไอของจริงกับปลอมของจริงนึกว่าเขาปากระทาไปนะ แต่ว่านี่ของจริงขออนุญาตเดินตาม ไปไหนจ้าน้องสาวน้องสาวไปไหน น้องวิ่งไวจังทำไมวิ่งไวเงี้ยพี่ไม่ต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดขาเลยนะน้องทำไมน้องตามไปไปขนาดเนี้ย <laughs> นี่น้องแว้นหรืออะไรคะน้องมีสองขาเอาขาไปให้สักพี่สักอีกสองสองของขาได้หรือเปล่ามาแจกของขวัญคริสต์มาสค่ะสนใจหรือเปล่าคะไม่สนใจเหรอเฮ้ยไม่สนใจเหรอเฮ้ยขออนุญาตตีตีดักไม้ดักชัวอ้าวดีนะสโนว์โกรบยังไม่แตกแต่นะเราแตกแทน ตัวก็เล็กแต่หัวใจยิ่งใหญ่เครื่องประดับนี้สวยเหมาะกับคริสต์มาส Jingle bell jingle bell jingle all the way โอ้สาวน้อยคนนี้เขากระโดดไปกระโดดมา อย่าให้รู้นะเดี๋ยวบิงตีนะบิงตีนะเดินโดดอีกทีนึงอ่ะโอ้ยเขาไม่โดดอ่ะอะไรกี้โดดอีกทีนึงนั้นบิงตีไปแล้ว เอาแล้วเก็บยายก็สปินสปินเก็บยายเอ้ยไม่ถึงไอ้นี่เดินสวนไอ้หมอนี่มันเดินสวนทำบุพันทำบุพันจังหวะนี้แหละตีเอ้ยตัวเล็กก็ตีไม่โดนมันไรบลิงตีเปิดแผลแรกบอกเลยนะเขาปั่นเสกมาสามบ้านสี่บ้านหกเมืองแล้ว เอาแล้วน้องสาวคนนี้เขาพับไม่ไม่หยุดเลยจ้าโอ้โห เราก่อน เราแค่จะมาให้ของขวัญของขวัญคริสต์มาสมาก่อนน้องสาวขอยาติขอยาติอีกที ในที่สุดก็ปลดล็อก skill <laughs> เครื่องไว้ไปไหนคะคุณลูกเอาล่ะได้เวลาได้เวลาแจกแผลต่อมีคนปั่นบ้านเล็กชัวร์เดี๋ยวต้องอาจจะต้องไปดมๆแถวนั้นหน่อยนะแต่ตรงนี้ไปพังไม้ก่อนค่ะเดี๋ยวเขาวนช่วยออกมาแล้ววนใหญ่วนใหญ่ อ่ะหูหูขึ้นละ มาช่วยกันไวในนั้นหล่อนเดี๋ยวดูซิซ้าย ไม่มีขวาไม่มีอ่า ตะกี้พูดผิดทางด้วยนะไม่มีใครรู้หรอกนี่ขอยัดขอยัดตีไม่มีใครเด็กเอ้ยมีไฟมีแต่เบกเบกแล้วไปตะกี้มันไม่โดนยองแยสไปเดอร์แมนอะไรก็เป็นห่วงเป็นใยกันมาอีกคนหนึ่งขอยัดตีเอา skill ค่ะ อืมมีไทเทเนอร์ซะด้วยน้ำหอมคุ้งเอ้ยฝั่งนี้ไม่มีอ้าวยิงใหญ่มืดนะคะไม่มีใครเห็นค่ะเจ็ดบ้านแปดบ้านนี่เอ้ยเขาเดินสวนค่ะตะกี้มันติดตัวนะตัวอ้วงแล้วเราอะ ไอ้ตาอ้วง เอาล่ะจะฉีกไปไหนขอเก็บ skill หน่อยถ้าตีทีนึงเฮ้ยทำไมเราไม่ใหญ่ๆแทนเดี๋ยวไม่เป็นไรตีไปเลย เดี๋ยวถ้ามีใครมาช่วยเราต้องไปตึ๊บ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 เขานะคะทีเนี้ย แน่ มาติดใจตรงนั้นนะมันเห็นนะน้องสาว ยังไงดีโอ้โหสองคนอยู่บ้านเล็กคนนึงอยู่ตรงนี้คนนึงไปไปไล่น้ำหอมก่อนแล้วกันนะไม่งั้นเขาจะปั่นเครื่องตรงนี้ฉ่ำอโลเล่นน่ะจะไปเอาอีกคนหนึ่งเพราะว่าสปีดแฟนมันละจะน้องสาวขอยัดตีละหนึ่งทีค่ะ จะไปช่วยทันหรือเปล่าหรือจะมีคนนึงมาช่วยอ่ะได้เหมือนกันนะเพราะตอนนี้คือดักดักหน้าปากซอยหรือจะส่งเด็กส่งเด็กไปก่อนใช้ใช้แรงงานเด็กต้องโดนตีค่ะนะน้ำหอมเขาอยู่ใกล้เราจะไปทันไปอ้าวนั่นแหละพูดทำไมอะแต่แกพูดทำไมงงงงงงงไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นปิดตาค่ะตานี้เล่นอะไรของเราก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเรามาแจกของขวัญเฉยๆเราเรียกว่าความใจดีไงเขาเรียกความใจดีของซานต้าแซนตี้ดิแซนตี้อุ้ยอ้าย ไหนค่ะไปกันน้องน้องอะวิ่งตามไม่ทันวิ่งจังหวะนี้เข้าเข้าหน้าต่างรันตีรถตีนี่ไงเธอทีตะกี้นะทีตอนแรกไม่โดนนะจะไว้ก่อนแค่นี้ต้องชำระ อ่ะส่งคนนี้กลับบ้านเก่าเป็นคนแรกไปรับของขวัญจากแซนตี้นะคะสุดสวย Merry Christmas ถ้าตามเพลงแล้วก็อยู่ bear to watch out ก็ระวังไว้เถอะมึงระวังไว้เถอะมึงเออวางเลยจ้าแปลเป็นไทยนี่น่ากลัวจังเลยนะเพลงนี้จะแปลเลย ถ้า ฟื้นปั่นก็น่าจะปั่นบ้านเล็กเครื่องสุดท้ายนะคะหรือหรือเครื่องนี้อาจจะปั่นหลอกรันเดี๋ยวขออนุญาตโชคหน้าไปดูก่อนว่ามีใครหรือเปล่าแต่นี้มันมันมีไงประเด็นคือมันมีอะลอยท่าเออเอ้าวิ่งสวนกระแสคุณเราว่าปิ้วคนนี้ก็มองหลังคนนี้มองหลังนะคะคนนั้นอยู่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 บ้านหลังนู้นเก็บใยไว้ก่อนเป็นห่วงเป็นใยกันบ้านหลังนี้เขาคงจะปั่นดังหรือเปล่าของเงี้ยหูฟัง ประตู ตรงนั้นนะตรงนั้นเขารอตรงหน้าประตูกันใหญ่เดี๋ยวเราจะใช้ยองใหญ่สไปเดอร์แมนนี่แหละค่ะสร้างรังก่อนสร้างรังแล้วหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ฉีกออกไปอีกตัวหนึ่งรอหน้าประตูไม่ไม่ฉีกประตูใกล้เลยเหรอนี่ hunter นะเฮ้ยเห็นเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยอย่ามายื้อเครื่องนี้นะเครื่องนี้ของบ่าวนี่สร้างรังสไปเดอร์แมนเอาขาถุยแจกกันให้ทั่วถึงค่ะ อย่านะนั่นไงนั่นไงอืมเอาคนนี้เอาคนนี้เลยแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน skill ซะท้ายเกมจะได้มีแรงมีแรงตรงนี้มันก็อยากจะฝืนอยากจะฝืนเนี่ยโดนนะโดนนะเอ้ยโดนนะเออเนี่ยเล็งมาแล้วจ้าเล็งมาแล้วโดนเด็กอู้ ใช้แรงงานเด็กอะถ้ามีเด็กอย่างนี้คือมันจะเสียเวลาเราขาดถุยไปอีกรอบนึงก่อนให้เขาติดอันนี้ไปก่อนนะติดแทงติดแทง เดินหน้าต่อไปมีเด็กอีกแล้วมีเด็กแล้วอีกมันไม่ดีตีแต่เด็กอีกคนนึงลุกเอาละเริ่มแล้วเกมหยาบแต่ท้ายเกมต้องจัดการให้ได้นะทุกคนขาดถุยไปอีกทีนึงเอาตีแต่เด็กอะตอนนี้ <laughs> ไม่รณรงค์ไม่ใช่แรงงานเด็กนะคะตีแต่เด็กตอนนี้เด็กเขาพรุนไปหมดแล้วตอนเนี้ยเอ้ยเราไม่ต้องการประตูนี้นะคิดว่าเขาน่าจะหนีไปอีกประตูนึงเดี๋ยวเราตีคนนี้ล้มแล้วก็ลุกอุ้มเขาไว้ไม่ให้ใช้โลงอืมเช็คเลือดทันไหมจะเกิดหรือเปล่าเกิดกดทันไหมกดทันไหมไม่ทันเรียนไปให้เกิดเดี๋ยวอุ้มไปประตูนู้นค่ะเราจะไม่วางเก้าอี้เขาเด็ดขาดเดี๋ยวเขาเกิดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตรงประตูคิดว่ามีน้ำหอมอยู่ค่ะนี่นี่ส่วนอีกคนนึงไม่รู้เหมือนกันเขาไปวางลงที่ไหนอะแต่แต่ตรงเนี้ยเราจะเอาจะเอาอะคนชุดขาวๆพี่น้ำหอมค่ะ อยากได้ของขวัญจากเราไหมคะหนูมาแจกของขวัญและแซตี้ขนาดนี้อย่าวิ่งหนีกันเลยค่ะหนูสปินสปินมีน้ำหอมไหมมีน้ำหอมหรือเปล่ามีน้ำหอมไหมเนี่ยรอรอไม่มีไม่มีน้ำหอมก็เสร็จโจสิคะ <laughs> เรียบร้อยอีกคนนึงต้องลุกเองนะเดี๋ยวเราจะเดินไปดมๆเขาว่ามีจะมีคนมาฮิวไหมหรือว่าคาเขาจะเปิดประตูเนี่ยเราจะไป teleport แล้วนะคะเราจะสะบัดตูดเล็กน้อย ไม่อยากได้ของขวัญจากเราหรอคะนี่เดี๋ยวตัวแตกตัวมันสักคริสต์มาสเลยนะธันวาคมนี้มีอุ้ยอ้ายหรือยังมีเราอยู่ที่บ้านหรือเปล่ามีน้องที่สุดแสนจะน่ารักหรือเปล่าคะ อืมตรงนี้รอยเท้ามันสดใหม่นะคะแต่ประตูประตูก็น่าจะมีคนเปิดอยู่นะแต่ตอนนี้รันสปรินต์ไปก่อนแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวรันจะลองไปดักไหม ไหนดูสิดักเลยแล้วกัน อาตาเอตัวเองเอ้าเปิดแล้วนี่นา ยังไงมาหรือเปล่าอยากมาหรือเปล่ามาโดนนะโรงอยู่ไหนจ๊ะอยากรู้แค่นี้แหละโรงอยู่ไหนเพื่อนๆเขานั่งกันหมดแล้วเหลือพี่สาวคนนี้แหละอยากนั่งด้วยกันหรือเปล่าเฮ้ยพี่พี่ก็เกินไปพี่พี่ไปหนูจำได้หนูจำได้ไปเกิดเลยไหมเกิดเลยหรือเปล่าเกิด ไปทำอะไรบนโรงพยาบาลน่ะนึกว่าอยู่หน้าประตูอีกฝั่งหนึ่งไม่ก็หน้าประตูแถวๆเนี้ยแต่ถ้าอยู่บนโรงพยาบาลก็เซ็กโจสิจ๊ะ <laughs> เอาล่ะ หูขึ้นไปทางน้ำหอมไหมไม่ขึ้นไปทางน้ำหอมก็แสดงว่าเขาจะรออยู่แถวนี้ค่ะ แล้วหลุมก็อยู่ทางด้านหลังรันกับประตูอยู่ทางด้านหลังรัน รันได้ยินเสียงข้างบนนะได้ยินเสียง <sighs> หายใจได้ยินเสียงหายใจอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละรันเดินให้เขาแบบว่าไม่เห็นไฟก่อนเอาแบบตัวสะบัดตัวสะบัดออกมาข้างนอกก่อนนะให้เขาให้เขาตายใจแล้วคิดว่าไม่เอาแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดินช่วยชายกลับมาอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนถกกระโปรงเดินเห็นอยู่ตรงเนี้ยอืมเรียบร้อยขอญาตห่อหมกคนนี้นะคะเป็นกรณีพิเศษเลยค่ะรักพี่คนนี้มากๆใส่ชุดตีนเข้ากับคริสต์มาสพอดี <laughs> กว่าจะได้เหนื่อยอะวอนสังคมบัฟพันเตอร์และเนิร์มเมคานิกค่ะ